ทุกคนเรามารับชมการประเมินคุณภาพยากันต่อเลยค่ะ เราก็ยังอยู่กับเนื้อหา Drug Substance ค่ะ
5 ก็คือ reference standard or materials อันนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าเราทราบได้อย่างไรว่า primary reference standard เนี่ยมีการ certify มาอย่างไร primary reference standard เนี่ยเป็นสารมาตรฐานอ้างอิงนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมาจากหน่วยงานที่ได้รับการรับรองแล้วก็ที่เชื่อถือได้ อย่างเช่นพวกตำรายาทั้งหลาย USP European Pharmacopoeia หรือ BP พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีแนวทางในการเตรียม primary reference standard ซึ่งอันนี้เนี่ยวิธีการเตรียมเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามระบบมาตรวิทยา หรือนอกจาก primary reference standard มาจากพวกตำรายาต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นหน่วยงานที่เขาผลิตเขาเรียกว่า certified reference material คืออันนี้เป็นหน่วยงานที่ได้รับการรับรองการผลิต reference material เนี่ยจากตามระบบ ISO 17034 ซึ่งที่เราเคยพบเวลาที่เขามายื่นเอกสารในทะเบียนตำรับเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นเป็น LGC LGC เนี่ยเป็นหน่วยงานมาตรวิทยาที่อยู่ในประเทศอังกฤษ แล้วก็อย่างของ Sigma Aldrich เนี่ยเขาก็มีหน่วยงานที่เขาผลิต CRM ซึ่งเขาก็ได้รับการรับรอง ISO 17034 เช่นเดียวกัน ในใบ certificate เนี่ยเขาก็จะต้องแสดงว่าเขาได้รับการรับรอง ISO อันนี้มา ทีนี้ถ้าเป็น in-house reference standard in-house reference standard เนี่ยถามว่าทำเองได้ไหมทำได้ ซึ่งเขาก็จะต้องมีการ characterize structure ก่อน characterize structure ทำไงก็กลับไปดู S 3.1 แล้วเขาก็จะต้องแสดงวิธีการคำนวณเปอร์เซ็นต์ potency หรือเปอร์เซ็นต์purity ก็คือเขาจะใช้วิธีการของ mass balance method คือเขาจะไม่ไปอิงกับค่าของ reference standard ตัวไหน เขาจะต้องไม่อิงกับใคร สูตรการคำนวณก็คือใช้ค่า100แล้วก็ลบด้วย impurity ต่างๆ impurity เนี่ยก็หาได้จากหลายวิธีการ เพราะว่า impurity ของเราเนี่ยตะกี้ที่ S 3.2 เนี่ยมันมาจากมีหลายหลายแบบหลายประเภท เพราะฉะนั้นเราต้องรวบรวม impurity ทั้งหมด แล้วก็มาลบออกจากค่า100เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น potency ของ primary reference standard ที่เขาเรียกว่า mass balance method อันนี้เนี่ยเขาต้องแสดงมาให้เราดู ถ้าเขาเป็น in-house primary reference standard แล้วเขาก็เอาตัวนี้เนี่ยไปเป็นตัวตั้งต้นแล้วเขาก็ไปทำworking standard ต่อได้ ที่กรณีที่ไม่ได้ใช้พวก chromatography ทั้งหลาย แต่ใช้วิธี titration เขาก็ต้องแสดง COA ของ primary standard ที่เขามาใช้ในการ standardize volumetric solution ซึ่งมันจะต้องมี traceability ไปถึง NIST SRM ใน COA เนี่ยเขาจะต้องระบุว่าเขาtrace ไปถึง NIST SRM ตัวไหนหมายเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะกรณีที่เป็น working standard หรือ in-house standard เฉยๆ ก็ต้องแสดงรายละเอียดวิธีการเตรียม คือมีวิธีการเตรียมแล้วก็ต้องแสดงผลการทดสอบมาด้วย แล้วก็อันนี้เขาสามารถที่จะหาเปอร์เซ็นต์ purity ของ working standard ของเขาเนี่ย โดยสอบเทียบกับ primary reference standard ได้ แล้วก็ต้องแนบ COA ของ primary reference standard มาด้วยนะคะ กรณีที่ตรวจ impurity ทั้งหลาย ก็จะต้องCOA ของ impurity standard มาให้ครบทุกตัว S6 container closure system ใช้ container อะไรเหมาะสมหรือไม่ แล้วก็การเก็บรักษาเนี่ยทำไง ก็คือให้ระบุรายละเอียดลักษณะของ container นะอย่างเช่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นpolyethylene bag อาจจะใส่ สองชั้น ชั้นหนึ่งใส ชั้นหนึ่งสีดำอะไรแบบเนี้ย นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะไปใส่ในคอนเทนเนอร์ที่เป็นไฟเบอร์หรือเป็น high dense polyethylene ก็ได้ จะต้องใส่แก๊สไนโตรเจน เพื่อป้องกันออกซิเดชันหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องบอกรายละเอียดมาหมด ก็แจ้งส่วนประกอบของภาชนะบรรจุต่างๆ แล้วก็ข้อกำหนดตามตำรายาตาม USP หรือตาม European Pharmacopoeia หรือมาตรฐานอื่นๆก็ได้ ก็ต้องมีการแสดงวิธีทดสอบ แล้วก็มี CON COA มาด้วย มาถึง S7 Stability คำถามก็คือ Drug Substance Stability Study เนี่ยสามารถที่จะ support retest หรือ expiration date ที่เรากำหนดขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มต้นด้วย เขียนโปรโตคอลก็ต้องมีรายละเอียดของตัวอย่าง batch number วันที่ผลิต batch size คือ batch size เนี่ยก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเขาเป็น production batch เนี่ยมี batch size ขนาดหนึ่ง แต่เวลาทดสอบ stability เนี่ยถ้าเข้าไปเอา batch size ที่เล็กๆ ที่ไม่ใช่ production batch เนี่ย อันนี้เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องให้ตรวจสอบ batch size กับ S2 นะคะในโปรโตคอลเนี่ยก็จะต้องมีวันที่เริ่มต้นทำการศึกษาจำนวนรุ่น ความถี่ในการทดสอบ นะอันนี้ก็เป็นไปตามอาเซียน guideline นี่แหละ แล้วก็กำหนดหัวข้อทดสอบ อันนี้ก็จะใช้เฉพาะหัวข้อที่แสดงความไม่คงสภาพ อย่างเช่น ปริมาณตัวยาสำคัญ สารสลายตัว loss on drying หรือ water content วิธีวิเคราะห์ที่จะนำมาใช้เนี่ยก็จะต้องเป็น stability indicating method ใน report ก็จะต้องมีข้อมูลแบบ long term long term ตรงนี้ของสำหรับ drug substance เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่ 30 องศา 75% RH เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว drug substance ที่เราซื้อที่โรงงานผลิต drug product เขาซื้อเข้ามาเนี่ยเขาสามารถจะมีที่เก็บตามอุณหภูมิ ที่เขาแจ้งไว้ใน COA ได้ อย่างเช่น 25 องศา 60% RH เขาซื้อ drug substance มาเขาเก็บเขามีที่เก็บ 25 องศาได้ หรืออาจจะเป็น 30 องศา 65%หรือ ตัวยาบางชนิด จะต้องเก็บที่5บวกลบ3องศา C นะคะก็แตกต่างกันไป ระยะเวลาการทำการทดสอบก็แล้วแต่ที่เขากำหนดขึ้นมา 24 เดือน 36 เดือนหรือว่า 60 เดือนนะคะ ต้องมีข้อมูลมาให้ครบนะคะถึงจะกำหนด shelf life ตามนั้นได้ ถ้ามีข้อมูลไม่ครบ 60 เดือนแล้วมากำหนดบอกว่า กำหนด shelf life 60 เดือนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ แล้วก็retest period ถ้าเป็นข้อมูล accelerate ก็คือ 40 องศา 75% RH ที่ 6 เดือนนะคะเขาจะต้องกำหนด expiry date แล้วก็ retest date คือสองอันนี้อาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะคะ บาง สารบางชนิดเนี่ยเขากำหนด expiry date 60 เดือนกำหนด retest date 60 เดือนได้ แต่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะกำหนด retest date เนี่ยสั้นกว่า expiry date ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในการยื่นเอกสารเนี่ย นะคะก็คือมี S1 ถึง S7 ของผู้ผลิต drug substance นะคะ ในส่วนของผู้ผลิต drug product นะคะจะต้องมี S 4.1 4.2 4.3 แล้วก็ S5 ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนหรือไม่เหมือนกับผู้ผลิต drug substance ก็ได้นะคะ
ทุกคนสามารถรับชมตอนต่อไปจากทางด้านขวาของหนูได้เลยนะคะ